สวัสดีค่ะลิศลาคอนโดไทยค่ะ วันนี้พามาชมห้องไลฟ์อโศกนะคะ one bed ค่ะ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรนะคะ ชมในห้องได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เข้ามาด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเจอในส่วนของโซฟานะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะ คล้ายๆโต๊ะทำงานตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ด้วยมีชั้นวางของอยู่ข้างบนนะคะ ส่วนอีกมุมหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของทีวีนะคะ แล้วก็ที่เก็บรองเท้านะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นชั้นเก็บรองเท้าได้ด้วยนะคะ ชั้นวางทีวีนะคะ ถ้าเข้ามาในส่วนห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นประตูสไลด์บานเลื่อนนะคะ แล้วก็ห้องค่อนข้างจะกว้างขวางเลยค่ะ มีเตียงนะคะ มีฟูกให้นะคะ แล้วก็มีผ้าม่านให้ค่ะ กระจกบานใหญ่นะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เอ่อตัวของ ตู้เสื้อผ้าก็บานใหญ่นะคะ มุมก็เป็นมุมเมืองนะคะ วิวที่เห็นนะคะ มีทั้งวิวห้องนอนแล้วก็วิวห้อง ที่เป็นระเบียงชุดครัวนะคะ ส่วนห้องน้ำก็มีครบนะคะ อุปกรณ์ครบชุดนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะกระจกกั้นนะคะ แล้วก็ในครัวนะคะก็เป็นในส่วนของสไลด์ด้วยเหมือนกันนะคะ มีตู้เย็นนะคะหนึ่งประตูนะคะ มีเครื่องซักผ้าค่ะ มีไมโครเวฟค่ะ มี เตาไฟฟ้าแล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ แล้วก็มุมตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ เป็นมุมเมืองเหมือนกันนะคะ ค่ะห้องนี้นะคะ ปกติ rate สัญญารายปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจมาชมห้องนี้หรือห้องอื่นในไลฟ์อโศกหรือห้องอื่นของคอนโดไทยได้นะคะ ในเว็บไซต์แล้วก็ Facebook หรือ ไลน์ แอดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าสามารถรับชมห้องในบรรยากาศจริงได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องเสียเวลาเดินทางมาเอง เพียงทำตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ หนึ่ง เลือกห้องที่ต้องการชมและแจ้งมาที่ ไลน์ แอท Propso สอง โอนเงินค่าเปิดห้อง สามร้อย บาท สาม นัดหมาย วันและเวลา เพื่อทำการ live tour โดยสามารถทำผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook Messenger WhatsApp และช่องทางอื่นๆที่ต้องการ หลังจากทำการ live tour เรียบร้อยแล้ว หากคุณลูกค้าสนใจ สามารถโอนเงินเพื่อจองสิทธิ์ในการเช่า หรือซื้อได้ทันทีค่ะ ช่องทางการติดต่อ Propso โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า ห้า สาม ไลน์ แอท Propso Facebook แอท Propso.